Drop เอาละวันนี้นะครับเราอยู่กับหน่วยรบพิเศษของอเมริกาที่ชื่อว่า Devgru นะครับหรือว่า SEAL Team 6 ที่ต้องรับผิดชอบภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน 2 คนนะครับเป็นคนอเมริกัน ภายในเรือ cargo ship นะครับหรือว่าเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้เข้ายึด ซึ่งภายในนั้นเนี่ย มีอาวุธแรงสูง หรือว่าเป็นระเบิดแรงสูงอยู่ด้วยนะครับและเราเนี่ยถูกส่งไปยังแถวเกาะแถวแปซิฟิกเหนือ ซึ่งภารกิจหลักตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปขั้นต้นก็คือ 1 เลยก็คือช่วยเหลือตัวประกันทั้ง 2 คนที่เป็นชาวอเมริกันนะครับแล้วก็ 2 ทำลาย 3 ก่อนล้างการจู่โจมภัยคุกคามทั้งหมดนะครับก็คือผู้ก่อการร้ายนั่นเอง ส่วนเราจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
พร้อม
หาย
มานานแล้ว
หายไปอีกแล้วคน อ๋ออยู่นี่
หัวเหลืองแล้วหัวมันหาย
เช็คเกียร์เช็คเกียร์เช็คกระสุนอะไรให้พร้อมเลย เช็คกระสุน
ตามไป โอเค จาก squad lead ถึงทีมนะครับแจ้ง intel เล็กน้อยก็จาก UAV ที่ดูอยู่บนเรือเนี่ย มี enemy อยู่ประมาณดาดฟ้าเรือเนี่ยประมาณ10กว่าคนนะครับจากด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยไม่เกิน3คน แล้วก็ตรงกลางเรือไม่เกิน5คนประมาณนั้น ให้ระวังตัวด้วย enemy ส่วนมากจะอยู่ใต้ท้องเรือกับ ข้างบนดาดฟ้าของเรือแล้วก็หอบังคับการ
Stand by Stand by
Stand by Stand by
ไปลงค่อยลง Let's go boy man.
ฟ้าไป
ลงหมดแล้วไอ้เหี้ย
ลงค่อยๆลง
เอาฟ้าไปรีบลง
เคลียร์เคลียร์ฮอไปได้เลย
เจอคุณละ
เอา
เรือใต้น้ำ41นะ
ไม่ต้องหรอก
อย่าลืมเช็คด้วย
อีกกันเลย โอเคบาโวชาลีขึ้นเรือไปเรา cover เราฟ้า cover ขึ้นไป stack รอ โอเคไป โอเค เดี๋ยวอัลฟาเนี่ยครับจะทำการเข้าไปยังหอบังคับการด้านข้างล่างนะครับทาง south ดังนั้นจะอัลฟารับผิดชอบเองส่วนบาโวและชาลีเนี่ยให้ชาลีทีมชาลีนะครับไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งของเรือกาบเรือด้านอีกฝั่งหนึ่งของเรานะครับส่วนบาโวเนี่ยเคลียร์ด้านนี้แล้วก็สมทบกับชาลี ถ้าดังนั้นพ่อผมแล้วไปเลยบาโวอัลฟาไป ไปข้างหน้า ไปแล้ว
จาก บาโวถึงออกทีมตอนนี้หน้าเรือเคลียร์หมดแล้ว
ก็ปี้มาสมทบท้ายเรือเลยหอมขับกัน
เดี๋ยวก๊อปปี้เดี๋ยวตามไปตอนนี้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่ง
สวิตช์นะ จะรอ ก็ปี้เดี๋ยวอัลฟา standby รอท้ายเรือ standby ไป
เราชั้นแรก
รอ
อยู่ล่างอยู่ล่างกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวเพนเซอร์อยู่ไหนวะ
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
VIP โอเค
โอเค เรา เคลียร์ดาดฟ้าเรือได้ตัว VP แล้ว2คนแล้วก็เดี๋ยวทั้งทีมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลงไปด้านใต้ท้องเรือครับไปเคลียร์ใต้ท้องเรือแล้วก็ให้อัลฟาไปวางระเบิดแล้วก็ค้นหา ไปเลยครับตอนนี้เลยทั้งทีมทั้งหมดเลยเดี๋ยวตัวประกันปล่อยไปห้องนี้ก่อน
ซ้ายเป็นทางแยกซ้ายเป็นทางแยก
ขวา
แยกไปเลย2คนเดี๋ยวดูทางยาว
ออกขวา ขวา
โอเค
ตรงกลางอาจจะมีนะไม่อีกนะ
ไปไปไป
Friendly friendly
Fatman 11 to Spartan 1 ครับ
ดำๆข้างบนน้ำมันอะไรวะนะ
สปาร์ตันครับ
ETA 2 นาทีครับใกล้ถึงแล้ว
ก๊อปปี้ครับ2 นาที จุดเดี๋ยวเราจะส่งสัญญาณเป็นเลเซอร์ AR นะครับ
ก๊อปปี้ครับ
โอเค โหลด civilian เรียบร้อย
VP on board ครับ RTB อะไร โอเค VP 2คนปลอดภัย เดี๋ยวเรามีงานต่อ
รีบเดินไม่ระวัง
On mark เลย ถ้าพร้อมแล้ว engage ได้เลย2คน 3 2 drop สวย ขึ้นมา กระจายไปหน้ากระดานนะซ้ายขวา
อย่าไปใกล้กองไฟอะ
เป็นตาไฟเอง
IR พยายามไม่ต้องปิด ขนตา ปั๊มเลย
จากสปาร์ตันถึง command ครับ
ตอนนี้ทีม บาโวถึง A3 แล้ว
air command อยู่ไป
อยู่ครับ
เราต้องการstatus ศัตรูทั้งหมดครับที่อยู่รอบๆเรา
จัดได้
บาโวกำลังอ้อมซ้ายหาทางเข้าอยู่
กระเป กระเปครับ
ระเบิดกำแพงได้ไหมของต่อไปเนี่ย compound B อ่ะ ได้ยินเปล่า
ได้ยินว่า
ได้ยินดีไหม
Air Command ครับถึง
ถึงหน้าประตูแล้ว
สปาร์ตัน
ปาร์ตันครับ
พบ ไอ้ยามอยู่หน้า ไอ้ป้อม
คาดว่าตอนนี้และที่มุมเห็นจากโดรนเห็นนะครับมีประมาณ
ยาม หันมาทางเรา
4 คนอยู่ด้านนอก ด้านในเราไม่ทราบ
กับปีครับสี่คนด้านนอกsector A ใช่ไหม
เทคส่องไปข้างหลังส่องด้านหลังเลย
ตอนนี้รอ engage
A2 ไม่มีทางเข้าอะ
เอาตัว
ถูกต้องครับ sector A 4 คน
กับปีครับIntel ครับ แจ้งถึงทีมก็มี enemy อยู่ข้างนอก compound หรือว่าA ข้างนอกตึกเนี่ย sector A1 อยู่ประมาณ4คน ข้างในตึกไม่รู้ให้ระวังด้วย จะสหาทางเข้าได้ไหม
ได้ด้านนี้มีป้อมยามอ่ะมีตัวด้านหน้าผมตัวหนึ่ง
Copy
โอเค ถ้าไปได้ไปเลย
เดี๋ยวไหลไปนะถ้ามัน alert ผมจะยิงนะ
ได้
โอเค
ถ้า alert เมื่อไหร่สามารถ engage แล้วก็ยิงได้เลย อันนี้ไม่ต้องแยกทีมเคลียร์แล้วค้าไปเลย
แนะนำให้อ้อมซ้ายนะว่าอ้อมขวามันเป็นทางโล่ง
อืมใช่ หน้าต่างมันทะลุ
จะแลกเคลียร์บันได
ซีแวนอาการหนักนะ
เราต้องการ air support มา standby ครับให้ของให้ burst โจมตีเร็วหรือไม่ก็โดรนติดอาวุธก็ได้
ไม่มีซีแวนอาการหนักขอโมเพิ่มนะครับ ใครเอาเอที่คิดมาบ้าง
เอามาอยู่
ให้ผมขอมา standby ไว้ก่อน
มาหาซีแวนเลยตรงหลังบ้านเล็กอะ
จะเป็นโดรนนะครับพี่เราจะทำการจัดการให้
ตรงทางเข้าอะ
ไอ้ทุกคนถอยก่อนถอยออกจากนี้ก่อนไปอยู่หลังตึกก่อน
กำลังสั่งตัว
ระวังครับ
หาที่กำบังเลยทุกคน
Inbound แจ้งมา
ตัว inbound ครับ
เคลียร์ hot ครับ เคลียร์ hot เลย
อันตรายว่ะ
อันนี้ไม่ถูกทำลายครับส่งฮอมารับเลย ระวังสะเก็ดระเบิดจากรถถังด้วยออกห่างเลย โอเคโฮ โอเคไป
มันปรับใหม่นะเป็นมอดใหม่ spacebar ต้องปรับ
2 1 เก็ต ไป เข้า